อืม ไป
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา อ่าบอกวิธีการอัพค่าพลัง เลเวลตันของนักเตะเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาบอกอ่า เป็นตัวของอ่าแคมเบล legend หลังสีชมพูเออหลังสีม่วงนะครับ แล้วก็ อันเดียวเปโลนะครับอ่า legend หลังสีม่วงเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็คลิปนี้จะไม่พูดอะไรมากครับ ก็จะไปบอกวิธีการอัพค่าพลังของ อ่า แคมเบลเลยนะครับ โอเค แคมเบลอัพอะไรไปบ้างนะครับ อัพแค่สองค่าพลังนะครับ ค่าพลังแรกเลยนะครับ Aerial Strength นะครับ อัพไปสี่ค่าพลังเลยนะครับ แล้วก็ ค่าพลังที่สองครับ เป็นค่าพลังเกี่ยวกับเกมรับนะครับ Defending อัพไปแปดเลยนะครับ และก็ในส่วน นี้นะครับ ก็ผมลองปรับลองเปลี่ยนดูแล้ว น่าจะ ปรับเปลี่ยนไม่ได้นะครับ เพราะว่าค่าพลังจะไปไม่ได้ถึง เก้าสิบสาม ถ้าปรับเปลี่ยน แตกต่างจากตรงนี้นะครับ แต่ถ้าใครที่แบบ อยากให้อ่า อัพ อ่าให้เข้ากับสไตล์การเล่นของโค้ชนะครับ ก็สามารถลด ค่าพลังตรงนี้นิดตรงนั้นหน่อยก็ได้ครับ เพื่อที่จะไปอัพให้นักเตะของเรานะ มีความสำคัญภายในทีมหรือเล่นเข้ากับสไตล์ของโค้ชเรามากที่สุดนะครับ ก็สามารถไปปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับ โอเคสำหรับแคมเบลตัวนี้ถ้าอัพตามผมนะครับ ค่าพลังเลเวลตันจะอยู่ที่ เก้าสิบสาม เลยนะครับ และก็และก็ถ้าหยิบไปอยู่ในทีมที่มีค่าสปิริต เก้าสิบหก ขึ้นไปนะครับ อ่าแคมเบลอาจจะบวกไปได้ถึงสอง stack เลยนะครับ ก็จาก เก้าสิบสาม จะเป็น เก้าสิบห้า นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับอ่าแคมเบลก็มีแค่นี้ครับ ก็ไปตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวต่อมานะครับผมจะมาบอกวิธีการอัพค่าพลังของ อันเดลเปโลนะครับ โอเค อันเดลเปโลผมอัพอะไรไปบ้างนะครับ อัพ Passing ไปสี่เลยนะครับ แล้วก็ Lower Body อัพไปสี่นะครับ แล้วก็ค่าพลังเกี่ยวกับเกมรับนะครับ อัพไปแปดเลยนะครับ ค่าพลังตรงนี้ก็ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสไตล์การเล่นของแต่ละคนได้เลยนะครับ อยากให้นักเตะคนนี้เก่ง ในด้านไหนก็สามารถอัพได้นะครับ แล้วก็ถ้าอัพตามผมนะครับ ค่าพลังของนักเตะจะไปได้ถึง เก้าสิบสี่ เลยนะครับ แล้วก็ถ้าหยิบไปอยู่ในทีมที่มีค่าสปิริตสูงๆ เก้าสิบหก ขึ้นไปนะครับ stack ก็จะเพิ่มประมาณ สอง หรือ สาม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่เอาชัวร์ๆก็น่าจะเป็น สอง นะครับ จาก เก้าสิบสี่ ก็จะไปไปไปเป็น เก้าสิบหก นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ และก็ใครที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรแล้วก็อัพตัวไหน สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ ก็ขอสวัสดีครับ
Yeah.